ถ้าฉันรู้จักผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมนี้ก่อนหน้านี้ ฉันก็คงไม่ต้องเสียเงินจ้างบริษัทรับเหมาไปอย่างเปล่าประโยชน์ กาวอันทรงพลังนี้สามารถแก้ปัญหาท่อรั่วได้ในครั้งเดียว ท่อเหล็กเก่า ถังน้ำมันรั่ว ถังน้ำรั่วและหม้อน้ำรั่ว เพียงแค่ทำความสะอาดพื้นผิว ทากาวลงไปแล้วปล่อยให้แห้ง เมื่อแข็งตัวแล้วจะทนต่อความร้อนความเย็นและการกัดกร่อน ยึดติดแน่นและทนทาน ทุกคนสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย
ไม่มีช่างเชื่อมอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องกังวล กาวหล่อเกรดอุตสาหกรรมสามารถช่วยคุณแก้ปัญหาได้ มีแรงยึดเกาะที่แข็งแรงมาก และทนความร้อนและการกัดกร่อน ไม่ว่าจะเป็นอ่างน้ำมันท่อไอเสียหรือฝาครอบเหล็ก เมื่อทาแล้วจะยึดติดแน่นอยู่กับที่ หากท่อน้ำหรือถังน้ำในบ้านมีรอยแตก ใช้มันซ่อมแซมก็ได้ง่ายและสะดวก
กาวนี้สามารถติดได้แทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะนิ่มหรือแข็ง ตั้งแต่กระจกมองหลังของรถยนต์จนถึงโต๊ะและเก้าอี้ในบ้าน ขวดกาวเล็กๆ นี้ก็จัดการได้อย่างง่ายดาย มีมันอยู่ในมืออยากติดตรงไหนก็ติดได้ ใหม่ 3 ปีเก่า 3 ปีซ่อม 3 ปีอีก คุณสามารถประหยัดเงินเท่าราคารถยนต์ได้ใน 1 ปี ตอนนี้สามารถซื้อได้โดยตรงจากผู้ผลิต คลิกการ์ดสีเหลืองด้านล่างเพื่อซื้อทันที ถ้าปัดผ่านไปก็จะหาไม่เจออีก
คุณรู้ไหม กาวหล่อระดับช่างฝีมือชนิดนี้ ไม่ต้องใช้การเชื่อมทนความร้อน สามารถใช้ติดอ่างน้ำมันเครื่องท่อไอเสีย และฝาครอบเหล็ก เพียงแค่ผสมกาวหล่อในอัตราส่วน 1 1 ให้เข้ากันแล้วทาลงบนพื้นผิวโลหะ วันนี้โรงงานของเราขอรับประกันว่ามันดีจริง หากคุณบอก 10 คนว่าไม่ดีคุณบอกได้ถึง 100 คน ท่อน้ำท่อน้ำมันหม้อเหล็กผนังพื้นสามารถใช้มันได้วัสดุส่วนใหญ่ สามารถยึดติดได้แข็งแรงกันน้ำพร้อมทั้งทนความร้อนและเย็นได้ นี่คือกาวหล่อที่ใช้งานได้ดีมากวันนี้ขายตรงจากโรงงานราคาต่ำกว่าทุนทุกบ้าน ควรมีสักสองสามหลอดหากชอบก็รีบซื้อเลยถ้าปัดผ่านก็จะหาไม่เจออีกแล้ว